สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ พี่นุชพี่แอนค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ พี่ทั้งสองคนนะคะ ก็มีข่าวดีๆมาบอกกันนะคะ
อืม
เนื่องจากตอนนี้กระแสแซนดี้แรงมาก มีแต่คนโทรเข้ามาเนี่ยว่าเออเนี่ยได้ลองทานแล้วเนี่ยชอบมากเลยติดใจ ส่งต่อไปถึงคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง
อืมใช
และแต่ละคนก็คือเห่มือนกับแบบเออสั่งซื้อกลับคืนมา คือมีการทานกันต่อเนื่องอะนะคะ ก็เลยถามกันว่าพี่เมื่อไหร่พี่จะเปิดรับตัวแทนสักทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราสองคนก็เลยตัดสินใจกันแล้วค่ะว่า เรากำลังจะเปิดรับตัวแทนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ซึ่งตัวแทนของเรามีด้วยกันทั้งหมดสองแบบนะคะ
สองแบบใช่
มีแบบไหนบ้างคะพี่แอน
ก็มีทั้งแบบสต็อกแล้วก็แบบไม่สต็อกนะคะ สามารถเลือกสมัครได้ตามที่ถนัดนะคะ ถ้าเป็นตัวแทนแบบไม่สต็อกจะเป็นแบบที่ง่ายที่สุดนะคะ คือว่าตัวแทนไม่จำเป็นต้องลงทุนซื้อสินค้าเอง เพียงแต่ว่าแนะนำนะคะ ให้คนรู้จักได้ลองทาน Sandy Detox เมื่อมีออเดอร์มาปุ๊บเนี่ย สามารถติดต่อมาที่บริษัท และทางเราจะดูแลให้ในเรื่องของการจัดส่งสินค้า แล้วก็ดูแลลูกค้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวแทนแบบสต็อกนะคะ คือลงทุนสต็อกสินค้าเองสำหรับคนที่อยากจะนำ Sandy ไปขายในร้านหรือช่องทางของธุรกิจตัวเองนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ โดยที่ตัวแทนแบบสต็อกของเราโปรโมชั่นเปิดตัว
แรงมาก
แรงมากนะคะมี
ค่ะ แล้วมีแจกทั้งทองนะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็มีทริปยุโรป แล้วก็มีแจกรถด้วยนะคะ
แจกรถด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าสะสมยอดให้ได้ตามเป้าเท่านั้นเองก็คือรับไปเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดใครสนใจจะสมัครนะคะ สมัครมาได้ทุกช่องทางนะคะของ Sandy เลย หรือถ้าเกิดต้องการคุยกับทาง manager โดยตรงที่ดูแลตัวแทนนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอดของเรานะคะ คือ แอด แล้วก็ตามด้วย Sandy Agent นะคะ
Sandy Agent
สะกด at S A N D Y A G E N T นะคะ at Sandy Agent ค่ะ
ค่ะ โอเคนะคะ แล้วเอ่อเข้ามาพบกันแล้วก็มาเป็นพี่น้องกันนะคะ
อืม
ลองทำธุรกิจด้วยกันดูนะคะ เราหวังว่าปีนี้เราจะปังปังปังไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ แล้วพบกันนะคะ
พบกันค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ